โอเคครับเพื่อนๆก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม VALORANT นะครับเนื่องจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ผมก็มีพักไปเล่น Roblox บ้างครับก็เกมนี้แทบจะไม่ได้เล่นเลยครับผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยครับก็วันนี้เราก็มาเล่นให้หายเหงานะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับกดใจกดติดตามนะครับไม่ใช่ดิกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะก็เราไปดูกันก่อนนะครับเราก็จะกด solo rank เหมือนเดิมครับก็ rank ไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะครับ ก็มันก็ไม่เปลี่ยนอะไรเยอะแหละ ประวัตินะ นั่นแหละครับจาก Plat กูแม่งตกมาโก2ครับท่านผู้ชม จาก Plat กูตกมาโก2เพื่อน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปเล่นกันดีกว่าครับ ขออนุญาตไม่ warm นะคือกลับมาเล่นเลยโชว์ศักยภาพให้คนดูไปเล่นกันหนึ่งเกมนะเพื่อนๆนะให้หายคิดถึงเอาให้หายคิดถึงนะเพื่อนๆได้ไปด่าน Haven นะครับ ก็ผมจะไม่รีบเลือกตัวแล้วกันรอแบบอุดช่องโหว่ให้กับทีมเนี่ยเดี๋ยวแม่งเลือกก่อนแล้วเดี๋ยวไม่มีปัญหาเว้ยคือเราแบบเป็นคนแบบรักสงบไงเดี๋ยวแม่งขอแบบไม่มีคอนเทนต์ได้ปะคือกูอยากเล่นแบบปกติอยากเล่นแบบชิวๆเพื่อนอยากเจอทีมแบบคุณภาพอะเพื่อน คือเราอยากกดเจอแล้วเราเจอแบบทีมคุณภาพเฮ้ยแล้วเหมือนจะขาด Sentinel นะครับ ด่านนี้แน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยฮะผมว่าน่าจะเป็นตัว Cypher นะถ้าคิดว่าโอเคที่สุดสำหรับด่าน โอ้ยครับเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าแม่งมันมาเข้า A เว้ย จากการอ่านเกมผมละตรงข้ามมี Deadlock มี Breach เชิดที่ส่งของฮะ Duelist หนึ่งตัว Sentinel ตัวหนึ่ง Initiator สองตัวมี Fade กับ Breach โอ้โหแล้วเพื่อนกูมานี่หมดเลยมันจะหลุดมาเปล่า เซตนี้ละกันนะ เซตคุณภาพเซตคุณภาพ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะตัวนี้
This should do.
Let me help on C กูจะบ้ากี่เพิ่งเริ่มเพื่อน So many A so many A
Here. The camera is destroyed. Cage triggered.
ไม่โดนกูชิบหายละ Yo yo I think they go back ผมอาจจะมีสั่นๆบ้างนะเพื่อนๆกูกลัวอยู่เหมือนกัน Rotating rotating
Hey, what happened?
Last player standing.
Yo, what the ฮะ มันหลุดได้ไงอ่ะ นี่นะครับ rank Gold ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเราจะเจอกับราชา เทพสงครามนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะก๊อตหน่อยครับ
All missiles away.
โอ้ยคอมผมเวลาอัดนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นว่ามัน lag นะ หลังไม่ละ เฮ้ยมึงรู้กูว่านะโอ้ทำได้ไงอ่ะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่า คอมผมมันอาจจะดูลื่นในนี่นะแต่ว่าถ้าในที่ผมเล่นอยู่มันก็จะมีช่วงแบบกระตุกค้าง
Last player standing.
lag บ้างอุ้ยคม อุ้ยคม
That's three.
Spike planted.
คมจัด เฮ้ยยังไงยังไง นิ่งไว้ฮะนิ่งไว้ฮะ ยังไงฮะ ยังนิ่งอยู่ฮะเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมเล่นแล้วแบบมันดูลื่นนะในอัดคลิปอะ
They're going to scatter from my stuff.
แต่
Super easy to pick off.
ผมเล่นจริงๆแม่งโคตรแหลกเลยนะเว้ยแหลกมากอะ ก็ iHCPU เข้าได้นะครับ สนับสนุนผมได้นะ ไม่จ่าย skill เวอร์เกินเพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่ซ้ำๆกูเพื่อน
Last player standing.
เพื่อนอะไรอ่ะทำไมส่งข้ามมันเป็นงานจังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบนะสันนี้ ขวามีซ้ายมีซ้าย ผมเจ็บไปหนึ่ง
One enemy remaining.
แต่ตอนนี้ขวาอยู่ไกล NT ครับ NT ไกล NT NT โอเควันนี้ผมจะมาไม่ได้จะมาขึ้น rank นะครับวันนี้ผมจะมาโชว์ trick นะครับว่าทำไมผมตกมาอยู่โก2นะครับจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดู
I need a drop.
<sighs> กูเหนื่อยเนี่ยแม่ง ต้องเล่นยังไงวะเพื่อน โอ้ยคม อยู่ปืนเลยอยู่ปืนอยู่ปืนอยู่ปืน
Cutting through.
Cage trigger.
Reload.
เดี๋ยวมา ดูดิ กู สน
You had your fun. My turn.
เพื่อนมึงหนีทำไมอ่ะ
Last player standing.
เฮ้ยมันเกิดเพื่อนก็ต้องเล่นต่อดิเพื่อนเพื่อนหนีทำไมอ่ะ กูนิ่ง
Ciao.
One enemy remaining.
คม ขวามา7 นัดชี้ชะตาหรือเปล่า
My ult's ready. I defuse things in my sleep.
โอ้ย อย่างเวอร์เพื่อนๆทำได้ไงอ่ะ เล่นยากเว้ยกูหนีตัวเอง แบ่งล่างนี่ไม่ได้เหี้ย หงุดหงิดจัด โอ้โหแล้วเพื่อนกูลั่นแล้วไง กูลั่นทุ่งแล้วไง ตอนนี้ไซเฟอร์ต้องเลิกหรือเปล่า เล่นแบบสไตล์แรงโกฮะ เล่นกากอยากมีซีนะ ไปดึงก่อนมึง
Yeah, boy.
อ่ะ ถึงไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
บายไปฮะจังหวะนี้ส่งบายให้เพื่อนนะโดนนะจังหวะนี้ยังไงฮะเปิดไหม สตันแล้วรอบนี้มาเอว่ะ
1 3.
Just come down bro, just come down, trust yourself bro ยังไม่น่ามาแล้วตรงนี้ กล้องดีกว่า เรามีแถบ2นะครับเราไม่จำเป็นต้องอะไรนี่ ใช่ไม่เข้ามือเลยวะ เอ้าเฮ้ยไปแจกมือมันอย่างนี้ก็จบดิ สมองเก็บฟูบีสมองเก็บฟูบี ฮะ มาสิมาสิมาสิ Oh my god
Buried. Give me up. Where is everyone hiding? My ultimate is ready.
Last player standing.
เฮ้ยอะไรของพี่วะ
Spike down. C.
แต่ก็เล่นตัวนี้ก็จะชิวๆหน่อยนะครับก็คือรอให้เพื่อนทำอะไรอยู่ดี มึง โอ้ my god ฮัลโหลเพื่อน มึง หูฟังมึงใส่หูฟังผิดข้างเลยโยรู้ หลัง ไอ้ชายหลัง
Go get him.
โอ้ยโอเมนเราโอ้โห กูมึนหมดละ ทีน้ำเต็มเวลาในจังหวะนี้เทวันซีเคลียร์
Spike planted.
เคลียร์แนวนี้น่าจะยากหน่อยครับผม
Missiles away.
เหลือช่องให้มันยืนนิดหน่อย แล้ววันนี้จะได้ใช้โดรนหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวขึ้นน้ำมันเพื่อใช้โดรนแน่นอนฮะ
Blinding.
โอเค you have drone but you don't use. โอเค one silver
There.
One silver one silver.
Ammunition.
โอเค silver ตัวนึงขวา
One enemy remaining.
last silver last silver
Your feet.
หายแล้วโดน
Last player standing.
NT bro NT. โอ้ nice one bro.
Mierda.
ชนะปะชนะ nice one bro nice one. ทีมเราแม่งโคตรแบกครับส่วนกูตัวแจกนะเพื่อนก็ยัง drop ปืนให้ผม ครับ
This goes here. Oh,
ทั้งที่ผมเล่นกากเนี่ย ไม่ผลดีมากเลย
Should do.
ผมมาเล่นอะไรของกูกูเล่นอะไรของกู
This goes here.
เล่นแปลก
Cutting through.
Careful now.
ๆลามกัน โดน รู้อยู่แล้วกูไม่โดนโอเค โอเคเพื่อน
Cage trigger.
เพื่อน
Last player standing.
เพื่อนอะไรอ่ะเพื่อน
Switching sides.
กูฝั่งตรงข้ามกด 5ว่ะ
My stuff has malfunctioned yet.
กูว่าฝั่งตรงข้ามกด5ว่ะ มึงดูดิมันใช่เหรอเพื่อนมันกด5หรือเปล่าต้องเล่นยังไงอะ
Reloading.
เพื่อน
Back soon.
เราส่งของช่วยเพื่อน
Drone going up.
โอ้โห โอ้โห
Enemy spotted C.
I got the
เฮ้ยทำไมอ่ะ
Drone is down.
I have retrieved the spike.
ครับช่วย เพื่อน
All missiles away.
เป็นไม่เข้ากูเข้าเองอะ โอ้
Spike down, C.
โอ้ my god เดี๋ยวเขาคือเขาอาจจะหาว่าผมโยนนะคือเขาโยนสไปให้ผมแล้วเขาก็ไม่เข้ากันทั้งที่เขาเล่น duel แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับ เขารออะไรอ่ะ
Enemy spotted. C. Reloading. I'll take it.
อู้
Reloading.
Reloading.
พูดทำไมพี่ชายวางเป้านิ่งกันเนี่ย
Reloading. Ring, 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 ring.
โอเคโอเคดิ้งดิ้งดิ้ง
Reloading.
Reloading.
โอเค โอเคโอเคผม
All missiles away.
เตะแบ็กไซด์
One enemy remaining.
ผมยังไง
I got the spike.
ยูรุนุยโฟ
30 seconds left.
โอเค โอเคไปแล้วหนึ่ง ผม
I took care of it.
ชนะได้ไงไม่รู้ แต่มันเป็นเพราะผมแน่นอนเรื่องนี้เรียกคำนมผม มาไม่มีใครถือเดี๋ยวเราถือเองนะเพื่อน
Enemy spotted A.
อ้
Have the spike.
Spike down A.
อะไรอ่ะ
All missiles away.
อะไรอ่ะสปิกเตอร์กู โอ้ บอกเลยจากเมื่อกี้นะถ้าเมื่อกี้ผมเป็นเลนนะเว้ยเนี่ยที่แม่งยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมพนันได้เลยนะ ไอ้เชี่ยโค้งแม่งจะไม่เหมือเว้ยแล้วมันก็จะลูดหัวกู2 วิหาย จริงๆเพื่อนวันนี้อาจจะ bad day เพื่อนอาจจะ bad game แต่ไม่เป็นไรเพื่อนไม่แคร์คลิปนี้แพ้แล้วไงครับกูก็จะลงครับเพื่อน
Spike planted.
คือผมว่าเล่นเกมประเภทนี้มันต้องแบบมันต้องมีฝีมือมันต้องมีอะไรระดับนึงอะ แต่ผมอยากจะแหกกฎไงแหกตำรา
There.
ของจริงมันต้องแหกตำราเพื่อน ถ้าไม่ทำอะไรแบบเดิมแบบลงคลิปแบบชนะโอ้ไม่มี จะลงคลิปสอนลูกแรงวะเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ iHAVECPU ถ้าผ่านเป็นคลิปนี้นะครับสปอนเซอร์ผมได้นะครับ
Drop the spike.
ผมสัญญาว่าผมจะ
I got the spike.
ไอ้นี่ครับ เด็กดีแล้วก็
All missiles away.
สนับสนุนสปอนเซอร์เต็มที่ครับผม ผู้เชียร์แถวไปแล้วเขียนไปแล้ว
Cage triggered.
Last player standing.
เพื่อเราอยากได้ปืนนะแว่น
Weapon here.
ใครมันแรงเขียววะ
Face your fear!
จากไหนอะ
C, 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 C.
Just come down, just come down, just come down.
Right, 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 right.
Last player standing.
No hard feelings.
One enemy remaining. Thrifty.
I'll try to be even more poor next time. It'll be hard, but I'll try.
Do something, bro.
You want to dance? I'll.
All missiles away.
Spike down A. One enemy remaining.
อุ้ย
Satchel out.
Backside, backside ละ backside. Right, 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 right.
Okay, done.
Let's go, bro. 7-Eleven, bro.
All missiles away. I'll handle this. Locating target.
ไปละสแกนสองจังหวะนี้ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ฮะโอเคฮะแพนได้ฮะอย่างนี้ ลงเจียวหลังตัวหนึ่งไปแล้วเจียวลุก
Planted the spike.
ต่อไปเจหรือเปล่าไปแล้วหนึ่งสองสองตัว
One enemy remaining.
One more, one more.
Oops. No one to interrogate.
Woohoo! That's my game, bro. โอ้
These things they know pain.
น่าเอาต้นไม้มาเล่นนะ
Begin to comprehend it.
เฮ้ย give me spike, give me spike, give me spike, bro, give me spike. Yeah, let's go. เพื่ออะไรสมมติไม่ให้เพื่อนเล่นเหรอ
Drone going out.
โอ้ยผมโอ้ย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 เข้าไม่ได้เพื่อนเมื่อกี้อะ
All missiles away.
Where is everyone hiding?
Just come down, just come down.
Last player standing. Spike down A.
NT กาย NT
Match point.
ชนะได้ครับเราชนะได้ใช่ ผม
Any of you forget that.
บอกแล้วทีมเรามันสุดยอดแล้วทีมเราเขาแบบเก่งอยู่แล้วพูดงี้คือเขาจะทำอะไรอ่ะเพื่อนคือสองคนนี้เขาจะทำอะไรอ่ะเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิด site หรือว่าจะอะไรตอนไหนแต่ใส่รับคุณตัวเองโอเคผม
Locating target.
teleport โอเครอลูกพี่เข้า site อยู่นะผมจะได้เข้าพี่ผมรอพี่เข้า site อยู่โอเคพี่ไปแล้วสอง
All missiles away.
ยังไงพี่ผมรอพี่เข้า site อยู่พี่โอเคเจอผมโอเคมีตัวหนึ่งเดินมาโอเคไปหนึ่งตัว
Last player standing.
โอเค GG ขอบคุณสำหรับเกมดีๆนะ
Spike down C.
ครับผมก็ขอบคุณมากนะวันนี้ ถ้าไม่มีเกมแบบนี้ผมคงจะไม่มีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณที่ทำให้ได้คอนเทนต์นะครับวันนี้
One enemy remaining.
เฮ้ ย GG guys GG GG
Defenders win.
Oh my god โอ้ยไม่ขอโทษนะเพื่อนมึงดูดิเฉลี่ยการต่อสู้กู97นะเพื่อนโคตรขี้หมาลูกที่8นี่นะครับโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจคลิปใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็กระทืบไลค์เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูเยอะๆเลยนะครับผมกากแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่น่าเล่นเลยกู